ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้านะคะ ปูปลาร้าเผ็ดไหมโต๊ะสองใช่ไหม
ใช่ ได้เลยครับ
เพื่อนก็แซ่บด้วยแหละเพื่อนว่าอร่อยมากเลยสนะ
ก็ผัดกุ้งอย่างเดียวใช่ไหม
เอาสู่เขาคือไม่ได้กินข้าวกินน้ำ ไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ฮะ เอ้า มาดามอีกล่ะ เว้ย โหล
แม่
ฮะ
แม่แม่บอกพี่นัทนะที่แม่บอกออยเมื่อวานน่ะที่ว่าจับเขาจากจับฉันแน่นะน่ะ
เอาบอกจะได้เพิ่นกลับเร็ว
เบิ่งคลิปแน่นะน่ะบอกพี่นัท
มาดามเพิ่นกลับไปเร็ว
เราไป
อุ้ยตี
เอาสิแม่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 ได้บอกแล้วป่ะล่ะ
บ่ได้บอกแล้วบ่ได้เว้าว่าผู้ใดเขาสิจับเขาเนี่ยนะมาจับไม่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะไม่มีแต่คุยวอวอแถวสันว่าคนนั่นน่ะ
เลยล่ะแม่ก็บอกให้เราฟัง
อืม อุ้ยจังแล้วแม่บ่ฮู้จะว่าคนคนนี้เป็นเป็นระดับผู้จับคนได้อ่ะ เออเออให้ ก็มาดามออยก็พูดให้ฟังสิ แม่บ่รู้จักเลยนี่ลูกค้าไม่เยอะมากเลยอ่ะ
คันออยเว้าคันออยเว้ามันเป็นการใส่ร้ายเกินไปแต่ว่าคันแม่เว้าคือน้องมันเป็นเป็นอีกแบบคือบ่เป็นอย่างนั้น
ตี เออ เออแม่แม่สิฝากข้อความไปน้ำอ่อยให้อ่อยส่งให้เราเบิง
เออเออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยลูก
จ้าจ้าจ้า
จ้า จ้า เรียบร้อย ต่อไป ตำเบิดโต๊ะนั้นใช่ไหม ทุกคนพรุ่งนี้แม่หอยปิดร้านนะคะ ถ้าเทียบว่าได้เบิ้งไล่สดเจ้าหน้าที่ไล่สดแม่หอยจะ แม่หอยจะไปธุระค่ะ จ้าสิไปออกงานนอกค่ะมื้ออื่นน่ะ ผู้เดียวพ่อแม่หอยไปพ่ออยู่อันอันยังเกาะ ยังเกาะหึ เออจะไปจะไปเปิดเต็นท์ที่ลานรวมรถไง อะไรฮะบาอาเตนะฮะ อืม มื้ออื่นพันธิว่าหาเทียบว่าได้เบิ้งไล่สดนะนะเพราะจะไล่สดบอกบอกอัน เอฟ ซี อยู่แต่ว่าในเมื่อในเมื่อเรามาแล้วก็ต้องบอกค่ะ อันนี้ตำเบิดใช่ไหม เอาอันนี้ได้เฮ็ดไปไปเนี่ย เนี่ยเผาเนี่ยได้ทำไว้ยัง แม่ไม้ได้เฮ็ดได้เฮ็ดมันเผาไป เบิดเลยได้นี่ เออ
โต๊ะแรกครับ เดี๋ยวมา
ตำเบิดนะคะ
โต๊ะนี้โต๊ะนี้ โต๊ะแรก ต่อไปหมดแล้วครับต่อไปโต๊ะสองมีขาวหนึ่งกะทิหนึ่ง
ต้นหนึ่งหมดหมดแล้วมันปะ
ใช่ ใช่โต๊ะสอง
แม่ไม้มาทำอันนี้ให้ก่อนหน่อยนะคะ
หมดแล้ว
มาทำอันนี้ให้ก่อนหน่อยคะ
หมดแล้ว ต่อไปเหลือโต๊ะหินอ่อนอย่างเดียว
แม่ไม้ทำมันเผาค่ะ มันเผาหมดแล้ว
ใช่ครับ กะทิหนึ่งมีขาวหนึ่ง
เอากุ้งก็บ่มีนะฮะ หรือมีอยู่ มีอยู่นะ อันนี้ตำเบิดต้นไหนเนี่ย ต้นนี้นะคะตำเบิดนะคะลูก
ค่ะ
แต่